แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ย ตอนนั้นผมคิดว่ารถถังจะเป็นฝ่ายถูกชูมือด้วย แต่ถามว่าห่างไหมไม่ห่าง เพราะว่าสูสีออกเสมอก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันมีกฎเสมอนะแต่มันไม่มีกฎเสมอ ผมคิดว่าออกเสมอได้เลย แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนว่าต้องเป็นฝ่ายชนะวันนั้นผมมองว่ารถถังชนะ ส่วนในไฟท์ที่สองผมคิดว่ารูปเกมจะมีความคล้ายกัน อาวุธรถถังก็ประมาณนั้น รถถังเนี่ยเก่งเรื่องศอก ศอกของรถถังไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นจะเข้าไปเพื่อที่จะฟันปั้ง ฟันปั้งเจอโอกาสแล้วฟันปั้งใช่ไหมแต่ของรถถังมันเป็นการใช้ศอกเพื่อเคาน์เตอร์ ให้นึกภาพหมัดเคาน์เตอร์หมัดเคาน์เตอร์ไม่ได้อยู่ๆแบบเข้าไปแล้วต่อยเปรี้ยงไม่ใช่ แต่มันคือการอย่างเช่น มือหน้าตบแขนลงฟันคู่ต่อสู้ต่อยมา เอาแขนหน้าดันดันแขนของคู่ต่อสู้ขึ้น ดันวิถีหมัดของคู่ต่อสู้ขึ้น แล้วเคาน์เตอร์อ่ะอันเนี้ยคือหมัดเคาน์เตอร์ แต่รถถังจะใช้พวกจังหวะเคาน์เตอร์แบบเนี้ย ทักษะ boxing พวกเนี้ยถูกเขาเรียกว่า mix เอาศอกเข้าผสมอะแล้วมันได้ผลดี เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันเหมือนครั้งหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปจัดอันดับคนที่ใช้ศอกเก่งที่สุดอะผมมองรถถังคืออันดับหนึ่ง